สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ เป็นประจำหลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ เรามาเจอกันตรงนี้ครับ ทางเพจของ 3plus New ชมได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook เดี๋ยววันนี้ครับ 2 ทุ่มครึ่ง ถ้านับจากตรงนี้ก็อีกประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ทีมนักตบลูกยางสาวไทยเราจะลงสนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกสนามที่ 3 ครับ สนามนี้เราเป็นเจ้าภาพเองนะครับ ก็แข่งกันที่ดอสเตเดียมหัวหมาก เราจะลงสนาม 4 นัด นัดแรกเนี่ยค่ำวันนี้เราจะเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับ โดยทางฝั่งไทยเราก็ยอมรับว่าเราเป็นรองเนเธอร์แลนด์นะครับ แต่ก็หวังว่าเสียงเชียร์จากแฟนๆ เพราะว่าเล่นในบ้านเราเองเนี่ยรับรองนึกภาพได้ว่าเสียงเชียร์ของแฟนๆ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาของไทยเราอย่างเต็มที่ ก็หวังว่าเสียงเชียร์จะมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ไทยเราสู้กับเนเธอร์แลนด์ได้อย่างสนุกแน่นอนครับ นอกเหนือจากกำลังใจจากแฟนๆ ที่วันนี้ก็คงจะเข้าไปที่อินดอร์สเตเดียมกันเต็มความจุสนามนะครับ เมื่อช่วงสายของวันนี้ภาพบรรยากาศที่เห็นเนี่ยนะครับ เตยหัตถยาบำรุงสุขก็ยังได้กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะสำหรับตัวเธอโดยตรง ก็คือกำลังใจจากคุณพ่อและคุณแม่ครับ คุณพ่อบำรุงและคุณแม่วิจิตรา ทั้งสองท่านนี่ขับรถมาจากชัยภูมิ เพื่อมาเชียร์ลูกสาวตลอดทั้ง 4 นัดในสนามที่ 3 โค้ชด่วนจึงอนุญาตให้เข้ามานั่งดูลูกสาว ดูการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิด เพื่อจะได้หายคิดถึงกันนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เจอกันมาเกือบ 3 เดือนแล้วครับ นอกจากจะมานั่งเชียร์แล้วคุณพ่อคุณแม่ของเตยหัตถยายังหิ้วข้าวหลามครับของดีจากอำเภอภูเขียวมาฝากเพื่อนร่วมทีมของลูกสาวทุกๆคนอีกด้วย ขณะที่บ้านหนองแวงตำบลโอโลอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิอย่างที่เห็นครับ ขึ้นป้ายขนาดใหญ่เป็นกำลังใจให้กับเตยหัตถยาบำรุงสุขในการแข่งขันเนชั่นส์ลีกก็เรียกว่าเป็นตัวแทนของหมู่บ้านตัวจริงเลยครับ ไปฟังเสียงของเตยพูดถึงคุณพ่อคุณแม่และชาวชัยภูมิกันหน่อยครับ
ใช่คิดถึงไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนานมาก เขาก็เพิ่งมาถึงเมื่อวานค่ะแล้วก็แวะหาหลานก่อนแป๊บหนึ่งแต่ไม่ได้บอกว่าอะไรนะแต่เขาไม่ได้พูดว่าคิดถึงลูกนะบอกเขาคิดถึงหลาน งงมาก <laughs> ใช่ เขิน ก็อยากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางชัยภูมิหลายๆเด้อจ้าที่แบบเป็นกำลังใจให้เฮาเฮาก็สิเฮ็ดออกมาให้เต็มที่มื้อนี้ก็ฝากเชียร์เฮานำเด้อจ้าบ๊ายบาย
ด้านความพร้อมของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับเมื่อเย็นวันนี้ได้ฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวก็คือที่เห็นเนี่ยนะครับในอินดอร์สเตเดียมนักกีฬาจึงต้องพยายามสร้างความคุ้นเคยกับแสงในสนามที่หลายคนบ่นว่าสว่างน้อยกว่า 2 สนามที่ผ่านมา 2 สนามก่อนหน้านี้เราแข่งที่ตุรกีกับที่บราซิลนะครับส่วนเรื่องสภาพร่างกายของนักกีฬาไม่มีปัญหาครับแต่ที่เป็นปัญหาก็คือสถิติที่ทีมไทยเราเป็นรองเนเธอร์แลนด์โดย 5 ครั้งหลังสุดที่พบกันไทยเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไม่ได้เลยครับเป็นทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ที่ทำได้ดีกว่านะครับเนเธอร์แลนด์เวลานี้อยู่อันดับ 11 ของโลกผ่าน 2 สนามอยู่อันดับ 12 ชนะ 2 แพ้ 6 มี 8 คะแนนเท่ากับไทยเราเป๊ะเลยนะครับทั้ง ผลชนะผลแพ้แล้วก็คะแนนแต่ไทยเราเนี่ยอยู่อันดับ 13 เพราะว่าเซตได้เสียเนเธอร์แลนด์ดีกว่าเรานะครับแต่ 2 นัดที่เนเธอร์แลนด์ชนะเนี่ยเป็นการชนะแบบล้มยักษ์ด้วยก็คือชนะโปแลนด์แล้วก็บัลแกเรีย 3 เซตรวดเนเธอร์แลนด์ชนะ 2 นัดในสนามที่ 2 ส่วนสนามแรกเนเธอร์แลนด์เป็นหนึ่งในทีมที่แพ้รวดนะครับส่วนโปแลนด์ก็คือหนึ่งในทีมที่ชนะไทยเราตั้งแต่ในสนามแรกด้วยซึ่งโค้ชดวนมองว่าฟอร์มของเนเธอร์แลนด์เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆครับถ้าดูจากสนามแรกมาถึงสนาม 2 ต่างกับไทยเราที่สนามแรกเราชนะ 2 แพ้ 2 แต่สนาม 2 เราแพ้รวดไปฟังเสียงของโค้ชด่วนและนักกีฬาพูดถึงเกมก่อนที่เราจะพบกับเนเธอร์แลนด์ค่ำวันนี้ครับ
เรื่องของการปรับเนี่ยทั้งแสงทั้งเรื่องของความสว่าง ทั้งเรื่องพื้นหลาย ๆ อย่างนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นนักกีฬาก็ต้องปรับตัวพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ การเล่นกับแสงที่ผมว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างจากสนามอื่นครับ ก็จริง ๆ เป็นงานยากนะครับ ผมบอกตรงว่าเป็นงานยาก เพราะว่าโดยดูข้อมูลแล้วเนี่ยเขาเริ่มดีขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ แต่เราก็ต้องพยายามเต็มที่ในเรื่องของการต่อสู้นะครับ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยเล่นในบ้านด้วยนะครับ ก็ฝาก แรงเชียร์แรงใจจากทางบ้านนะครับ แล้วก็ผู้ชมในสนามช่วยเชียร์พวกเราด้วยครับผม
หนูว่าไม่กดดันนะคะ หนูคิดว่าโค้ชน่าจะแบบเลือกใช้งานของนักกีฬามากกว่าแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้ดีที่สุด แล้วก็จะช่วยทีมให้มากที่สุดค่ะ
ยังไงก็ฝากแฟนๆ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำออกมาให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขทั้งในและนอกสนามรวมทั้งตัวของพวกเราเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนรายการที่แข่งจบไปแล้วครับเป็นวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย Asian Beach Volleyball Championship แข่งกันที่เกาะผิงฐานเมืองฝูโจวของจีนครับทีมไทยขึ้นแท่นรับรางวัลได้ทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับโดยทีมหญิงทีมไทย 1 ไบรท์กับเบสวรพีรชยากรก้องภพสุรตวดีและธาราวดีนราพรพัฒน์ถ้าอ่านชื่อและนามสกุลผิดเล็กน้อยขออภัยนะครับ คู่นี้ก็คว้ารองแชมป์ครับหลังจากที่แพ้จีนทีม 2 ไปในรอบชิงชนะเลิศ 17-21 และ 18-21 ขณะที่ทีมชายครับทีมไทย 1 คือยูกับตั้มพิทักษ์ทิพย์จันทร์และปรวิทย์เตาวะโตชนะอิหร่าน 1 ในรอบชิงอันดับ 3 2 เซตรวดครับ 21-17 และก็ 21-13 ก็สรุปทีมหญิงของไทย ทีมไทย 1 ได้รองแชมป์และทีมชายของไทยทีมไทย 1 ได้อันดับ 3 นะครับ ส่วนวอลเลย์บอลหญิงของไทยเราที่บอกวันนี้เจอเนเธอร์แลนด์เราก็มองว่าเป็นงานยากแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพราะว่าอีก 3 นัดที่เหลือหลังจากนี้พฤหัสตุรกีเสาร์ญี่ปุ่นอาทิตย์บราซิลยากกว่านี้อีกด้วยนะครับยังไงก็ช่วยกันลุ้นครับอ่ะคราวนี้เรามาที่ เราย้อนให้ไปดูเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับต้องบอกว่ามีข่าวใหญ่เลยครับไทยลีก 16 สโมสรร่วมประชุมขอดึงไทยลีกมาจัดเองครับหลังจากค่าลิขสิทธิ์ลดต่ำลงอย่างน่าใจหายแต่ยืนยันว่าเปิดแข่งขันได้ตามกำหนดเดิมคือสิงหาคมอีก 2 เดือนข้างหน้าแน่นอนครับวันนี้ครับให้ดูบรรยากาศที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีการประชุมของ 16 สโมสรไทยลีกโดยมีคุณกรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานบริหารบริษัทไทยลีกจำกัดคุณพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลและผู้แทนสโมสรไทยลีกที่มีทั้งระดับบิ๊กอาทิคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคุณปวินพิรมภักดีประธานสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ FC และคุณมิติติยภัยรัตน์ประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดและอีกหลายๆท่านนะครับทั้งนี้การประชุมพูดถึงกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเปิดประมูลลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยประจำฤดูกาล 2023-2024 ถึง 2026-2027 จำนวนระยะเวลา 4 ปีและปิดรับประมูลเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนแต่ยังไม่มีบทสรุปและยืนยันว่าจะเป็นเจ้าใดที่เข้ามาเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแทนที่ของ AIS ที่กำลังจะหมดสัญญาในเดือนกันยายนปีนี้โดยมีกระแสข่าวว่าผู้ประมูลเจ้าใหม่เสนอตัวเลขให้ราคาแค่ 50 ล้านบาทต่อปีขณะที่ราคาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมามีรายงานว่าอยู่ที่ 300 ล้านบาทลดลงไป 6 เท่าตัวนะครับมันจะเป็นไปได้อย่างไรถ้าตัวเลขประมาณนี้แต่ละสโมสรก็คงจะมีความรู้สึกว่าคงไม่ได้แน่นะครับก็ทำให้มีแนวคิด ที่ 16 สโมสรจะแยกลีกครับซึ่งหลังจากการประชุมประธานสโมสรต่างๆไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆครับโดยคุณเนวินบอกสั้นๆว่าไม่พูดแค่ไม่พูดก็แย่แล้วนะครับดีไม่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้นะครับแต่นี่ท่านบอกว่าไม่พูดนะครับด้านคุณกรวีรักษาการ CEO ไทยลีกอธิบายถึงข้อเสนอแยกลีกว่าเป็นลักษณะ 16 ทีมเป็นผู้ถือหุ้นรวมสมาคมเป็น 17 หุ้นมาบริหารสิทธิประโยชน์จัดการแข่งขันร่วมกันส่วนกำหนดการเดิมครับที่จะเปิดลีกช่วงกลางเดือนสิงหาคมนั้นยังไงก็ต้องเปิดให้ได้เพราะไม่เช่นนั้นจะกระทบหลายอย่างส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีผู้ยื่นประมูลลิขสิทธิ์ไทยลีกเพียง 50 ล้านบาทนั้นทางไทยลีกและสมาคมบอกว่ามีผู้เสนอขึ้นมาใกล้เคียงจริงครับแต่ไม่ได้เป็นแพ็กเกจเหมือนเมื่อก่อนทั้งนี้ทีมชาติไทยและไทยลีกรวมกันเนี่ย ก็ทำให้มูลค่าลดลงนะครับซึ่งตอนนี้มี 2 บริษัทร่วมประมูลและยังไม่สามารถรับเงื่อนไขณปัจจุบันได้จึงได้เรียก 16 ทีมมาประชุมว่าถ้าเงินลิขสิทธิ์ไทยลีกได้น้อยมากอย่างนี้แต่ละทีมจะทำอย่างไรเพราะว่าพอสมาคมเห็นตัวเลขที่ยื่นมาประมูลสมาคมก็คงบอกคุยกับแต่ละสโมสรดีกว่านะครับไม่งั้นก็คงจะ หาทางออกลำบากอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็มีรายงานข่าวระบุว่าในการโหวตให้ 16 สโมสร แยกมาจัดไทยลีก 1 หาสิทธิประโยชน์กันเองนั้น มีมากกว่าครึ่งนะครับ คือ 11 สโมสรเห็นด้วย และเห็นด้วยอย่างมีเงื่อนไข ส่วนอีก 5 สโมสรไม่ออกเสียง คือไม่ได้ว่าไม่เห็นด้วยแต่ไม่ออกเสียง คือไม่รู้จะคิดยังไงดีทำนองนั้นนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าบทสรุปของไทยลีกในเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดอะไรเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศไปดูฟุตบอลต่างประเทศกันบ้างนะครับเลโอเนลเมสซี่ครับกองหน้าที่ต้องถือว่าเป็นกองหน้าคนใหม่ของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ทีมในเมเจอร์ลีกของสหรัฐอเมริกา ก็รับบทกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา 11 ลงเล่นเกมถือว่าเป็นเกมเกียรติยศ Testimonial Match ให้กับฮวนโรมันริเกลเม่พบกับทีมโบคาจูเนียร์ 11 ขณะที่การแข่งขันเกมนี้นะครับเตะกันที่ลาบอมโบเรนาสนามเหย้าของสโมสรโบคาจูเนียร์สมีแฟนบอลเข้าไปเป็นเกียรติให้กับฮวนโรมันริเกลเม่นักเตะที่ต้องถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งของโบคาจูเนียร์สและก็ทีมชาติเยอรมันเหมือนกันนะครับ ก็อาร์เจนตินานะครับขออภัยครับก็มีแฟนบอลเข้าไปกว่า 50,000 คนเลยทีเดียว โดยทีมอาร์เจนตินา 11 ของเมสซี่เต็มไปด้วยดาวดังในชุดปัจจุบันอย่างอาเคอร์ดิมาเรีย เลนโดรเปเรเดสนะครับรวมถึงกุนซือเลโอเนลสกาโลนีที่ลงยืนโชว์ฝีเท้าความเก๋าด้วยการเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟด้วย เพราะว่าสกาโลนีในอดีตก็เคยเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอาร์เจนตินาเก่ามาอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีดาวดังในอดีตครับทั้งปาโบลไอมาเอสบันกาเบียโซลุยส์กอนซาเลสฮวนปาโบลโซรินไปจนถึงฮาเวียร์ซาเวียล่าส่วนทางฝั่งโบคาจูเนียร์ 11 ก็นำโดยอดีตดาวดังทีมชาติโคลัมเบียที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของริเกเม่อย่างออสการ์คอร์โดบาและก็ยังมีฮอร์เก้เบอร์มิวเดสและมาริโซแซนาโดยมีคาร์ลอสเบียงคีตำนานกุนซือของโบคาจูเนียร์เป็นผู้คุมทีมอยู่ข้างสนาม เกมนี้ก็เล่นกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับดูจากอายุและหุ่นของทีมอาร์เจนตินานี่ดูเหนือกว่าพอสมควรครับแต่สุดท้ายจบเกมโบคาจูเนียร์เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 5-3 โดยเลโอเนลเมสซี่กับฮวนโรมาริเกเม่ก็ทำได้คนละประตูสำหรับฮวนโรมาริเกเม่ครับค้าแข่งกับโบคาจูเนียร์ตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนก่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และลงเล่นให้โบคาจูเนียร์ไป ในระหว่างปี 1996 ถึง 2002 ก่อนจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาและบียาร์เรอัล 2 สโมสรใน สเปน และก็ย้ายกลับไปเล่นให้กับโบคาจูเนียร์อีกครั้งครับในระหว่างปี 2007 ถึง 2014 ส่วนในปัจจุบันริเกเม่ดำรงตำแหน่งเป็นถึงรองประธานสโมสรครับ ส่วนทางด้านเลโอเนลเมสซี่ที่เพิ่งจะฉลองวันเกิดอายุครบ 36 ปีไป เมื่อ เมสซี่เกิด เมสซี่เกิด 26 มิถุนายนนะครับตอนแรกผมยังคิดว่าเกิด 24 มิถุนายนเพราะว่าเมสซี่เนี่ยลงเล่น ในเกม ก่อนหน้านี้คือจริงๆเอาว่าผมว่าเมสซี่เนี่ยเกิดไป3วันก่อนแล้วก็ลงเล่นในเกมที่ เป็น ถูกต้องนะครับเมสซี่เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนก็คือ 3 วันก่อนเขาลงเล่นในเกมที่เรียกว่าให้กับ เพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาแล้วก็เขาก็ทำแฮตทริกในเกมนั้นได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรียกว่า 2-3 วันเนี่ยเมสซี่ก็อยู่ที่อาร์เจนตินาแล้วก็ลงเล่นในเกมเกียรติยศให้กับเพื่อนร่วมทีม 2 คนต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คาดว่าในส่วนของการไปลงเล่นให้กับ อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยนะครับเมสซี่จะประเดิมนัดแรก ลงเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่ในเกมลีกคัพที่จะพบกับครูซอาซูจากเม็กซิโกในวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ พูดถึงเมื่อ3วันก่อนนะครับก็เป็นเกมถือว่าเป็น testimonial match เหมือนกันให้กับมักซี่โรดริเกสซึ่งก็ถือว่าเป็นนักเตะเก่าคนหนึ่งของทีมชาติอาร์เจนตินาก็ประกาศแขวนสตั๊ดในวัย 42 ปีสำหรับมักซี่โรดริเกสและอันนี้ล่าสุดก็มาเล่นให้กับฮวนโรมันริเกเม่ในเกม testimonial match เหมือนกันอีกนะครับแต่ในเกม เล่นในเกม testimonial match เหมือนฉลองการ ทิ้งทวนการอำลาสนาม ในเกมก่อนนั้นเนี่ยเขาทำแฮตทริกได้ทำได้ 3 ประตูในช่วงเวลา 45 นาทีแรก วันนั้นฉลองวันเกิดเลยนะครับ เพิ่มเติมต่อเนื่องนิดนึงมีรายงานข่าวล่าสุดมานะครับว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ของเยอรมันครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ขอซื้อตัว แฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษในวัย 29 ปีเวลานี้อีก1เดือนข้างหน้า 28 กรกฎาคมจะอายุครบ 30 ปีพอดีสำหรับแฮร์รี่เคนโดยบาเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอไป 70 ล้านปอนด์รวม add-on อีกเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าทางด้านสเปอร์จะ ตอบกลับมาอย่างไรเพราะว่าอย่างที่เราพอทราบกันรายงานข่าวก่อนหน้านี้ก็มีระบุมาตลอดว่าสเปอร์บอกทีมไหนอยากได้ตัวแฮร์รี่เคนถ้ายื่นมาต่ำกว่า100 ล้านปอนด์ไม่ต้องมาคุยกันคราวนี้หลายคนก็จะสงสัยเอ๊ะแล้วแมนยูไนเต็ดก่อนหน้านี้เคยมีข่าวกับแฮร์รี่เคนว่าอยากจะได้มาอย่างต่อเนื่องแต่ ถ้าสังเกตดูดีๆไม่เคยมีนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างเป็นทางการในขณะที่มีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดบอกกับทางแฮร์รี่เคนว่าให้บอกกับทางสโมสรว่าขอขึ้นชื่อ ย้ายทีมออกเพื่อที่ว่า เป็นการกดดันสเปอร์และแมนยูไนเต็ดจะได้ขอซื้อในราคาที่พูดง่ายๆคือไม่ถึง100 ล้านปอนด์อะไรทำนองนั้นแต่ตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอให้กับสเปอร์ค่าตัวแฮร์รี่เคนอยู่ที่ 70 บวกนะครับ70 ล้านปอนด์บวกขึ้นไปอีกเล็กน้อยเดี๋ยวรอดูว่าอนาคตของแฮร์รี่เคนจะไปอยู่กับทีมไหนในฤดูกาลหน้าซึ่งเชื่อกันว่าคงจะไม่อยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เพราะว่าสัญญาของแฮร์รี่เคนจะหมดลงในอีก 1 ฤดูกาลก็คือ 1 ปีข้างหน้ากลางปีหน้าก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าสเปอร์อยากจะขายเหมือนกับหลายๆทีมนะครับอย่าง ที่โกงราคาค่าตัวนักเตะของตัวเองเนี่ยนักเตะคนนั้นๆเหลือเวลาระยะเวลาในสัญญาอยู่เพียงแค่ปีเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบขายไม่อย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้เลยถ้านักเตะคนนั้นพอหมดสัญญาแล้วก็สามารถไปอยู่กับทีมอื่นได้แบบฟรีๆนั่นเองครับคราวนี้เรามาที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นในประเทศไทยของเรานะครับสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับพอลเดลพอตกุนซือชาวแอฟริกาใต้ครับเซ็นสัญญาเป็นเวลา 1 ปีนะครับหลังจากที่พอลเดลพอตเนี่ยเดินทางมาถึงประเทศไทยของเราเมื่อ 3-4 วันก่อนนะครับวันนี้มีการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการพันตำรวจโทกุลทนประจบเหมาะนายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีลงนามเซ็นสัญญาพอลเดลพอตเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนรักบี้ทีมชาติไทยโดยมีเอกอัครราชทูตแอฟริกาใต้คณะกรรมการบริหารสมาคมและผู้สนับสนุนหลักของสมาคมเป็นสักขีพยานพันตำรวจโทกุลทนกล่าวว่าสมาคมรักบี้ของไทยเราลงทุนมหาศาลครับในการจ้างพอลเดลพอตซึ่งถือว่าเป็นโค้ชระดับโลกคนแรกของทีมรักบี้ทีมชาติไทยนอกจากนั้นสมาคมยังได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์รวมแล้วเกือบ10 ล้านบาทในการพัฒนาทีมรักบี้7 คนเพื่อสู้ศึกระดับนานาชาติซึ่งเป้าหมายคือทีมหญิงต้องติด1 ใน 3 ของศึกรักบี้เอเชียรักบี้เซเว่นซีรีส์และต้องได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งในการแข่งขันเอเชียนเกมส์สุดท้ายคือการ qualify โอลิมปิก 2024 ที่สมาคมรักบี้หวังว่าปีนี้ไทยจะต้องได้ลุ้นกว่าครั้งที่แล้วครับสำหรับพอลเดพอตปัจจุบันอายุ 38 ปีเป็นอดีตกัปตันทีมรักบี้ 7 คนของแอฟริกาใต้ผ่านแมตช์การแข่งขันระดับนานาชาติมาแล้วอย่างมากมายส่วนผลงานล่าสุดก็คือการคุมทีมรักบี้หญิงของแอฟริกาใต้ไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกและ World Rugby 7 Series ครับ ปิดท้ายเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับเราไปกันที่บาสเกตบอลกันบ้างนะครับบาสเกตบอลลีกอาชีพไทยแลนด์ ในปี 2023 นี้ก็ในชื่อ Thailand Basketball League 2023 เตรียมกลับมาระเบิดความมันอีกครั้งครับกับ 10 สโมสรสุดแกร่งเพื่อร่วมพัฒนาวงการบาสเกตบอลไทยสู่สากลโดยปีนี้ครับจะไม่มีทีมเต็งทุกทีมจะต้อง draft ตัวผู้เล่นทั้งในไทยเอเชียและระดับโลกเข้าทีมใหม่ทั้งหมดโดยจะจัดแข่งขันทั้งหมด 5 จังหวัดประกอบด้วยนครราชสีมาราชบุรีสุพรรณบุรีชลบุรีและกรุงเทพมหานครเพื่อกระตุ้นให้กีฬาบาสเกตบอลเป็นที่รู้จักและสร้างความสนใจให้แก่น้องๆเยาวชนไปจนถึงในระดับประชาชนทั่วประเทศครับโดย Thailand Basketball League 2023 จะจัดแข่งขันกันในระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 27 สิงหาคมครับ ทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันตรงนี้เหมือนเดิมครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปเลยสวัสดีครับ